หนูดีมันด้วยจ้า
โอ้โหเด็กๆนี่เล่นสงกรานต์กันแล้วเหรือเนี่ยโอ้โหอากาศร้อนอย่างเงี้ยสูบน้ำเล่นสนุกสนานน่าดูเลยเนาะพี่ดีเนาะ
เราจะดำน้ำ
โอ้ขุนเขาดำน้ำใหญ่เลยโอ้โห
เฮ้ยป๊าป๊าเหมือนได้ยินเสียงอะไรอยู่แถวหน้าบ้านเลยอ่ะ
เฮ้ยจริงเหรอไหนเด็กๆเด็กๆลองฟังดูสิเฮ้ย ได้ยินไหมได้ยินไหม
เสียงอะไร
ได้ยินเสียงอะไรไหม
เฮ้ย
ได้ยิน เฮ้ยนั่นมันสปอนแมน
ใช่เด็กๆนั่นมันมิสเตอร์สปอนแมนนี่นาเฮ้ย เขามาทำอะไร
ว่ายน้ำหนีเหรอ
ว่ายน้ำหนี
ดำน้ำมีไหมป๊าป๊า
เฮ้ย เอ้ยดำน้ำหนีดำน้ำหนีเขาจะได้ไม่ได้ยินเสียงเราเด็กๆดำน้ำมามีดำน้ำเร็ว
ดำน้ำเลยเหรอ
ดำน้ำเลยใช่ เดี๋ยวมามีมองเห็นเขามองเห็นมามียิ่งตัวใหญ่ๆอยู่ มามีดำน้ำลงไป ดำน้ำดำน้ำโอ้ยังอีกเหรอ ดำน้ำดำน้ำ เฮ้ยคุณเหลือคุณ เอาหมุนน้องนายลงไป
เฮ้ยแย่แล้ว
มันมาแล้วมันมาแล้ว
ใช่สปอนแมนมันมาที่บ้านเราแล้วทำไงดีอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย ถ้าอย่างนั้นน่ะ
เราต้องหาอุปกรณ์มาช่วย
ใช่เราต้องหาอุปกรณ์มาสู้กับมันเดี๋ยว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 ป้าป้าไปเอามาให้ป้าป้าไปเอามาให้
หนูเจ็ดออกแล้วตับปีกินน้ำ
ปีนกินน้ำได้แล้วปีนกินน้ำไปรอก่อนเดี๋ยวเอาให้
เรามารอตรงนี้เรามารอตรงนี้
ก่อนเฮ้ยปีนจิตน้ำอุ้ยนี่ไงเจอแล้ว นี่ไงเจอแล้วปืนฉีดน้ำ โอ้โหเยอะแยะไปหมดเลย นี่ไงเด็กๆอุปกรณ์ที่จะต่อสู้กับมิสเตอร์สปอนแมน
ใช่แล้ว
ปืนฉีดน้ำของเรา กรองน้ำเลยกรองน้ำกรองน้ำใช่เติมน้ำเข้าไปเยอะๆเลยจะได้เอาไปสู้กับมิสเตอร์สปอนแมน
นี่ คุณเขากำลังเติมน้ำอยู่นะ นี่ นี่โอ้
เดี๋ยวพี่ดีเติมลงไป โอ้โหช้อนน้ำกดลงไปเลยพี่ดี กดลงไปเลย
นี่คุณน้องนายเติมอย่างนี้เลย
โมโน กดลงไปนี่แหละกดลงไปแบบนี้
กดลงไปเลย
มันไม่เต็มแล้วมันเต็มแล้ว
ใช่ เดี๋ยวน้ำมันก็จะ
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
เต็มเองพี่ดี
เต็มแล้วครับ
เต็มแล้วหมุนเลยปืนน้องนายเห็นไหนนี่ไงหมุนเขา
เต็มแล้วใส่เลยพี่ดี
เฮ้ยมันมีแรงในอากาศ
โอ้
เฮ้ย
สปอนแมน
แย่แล้วมามีมิสเตอร์สปอนแมนโมโหใหญ่แล้วอะ
โอ้ยจัดการเลย
นี่ใครพร้อมแล้วใครพร้อมแล้ว เร็วใครพร้อมแล้ว
เอาคุณเร็วคุณพร้อมแล้วครับพี่นาย
น้องนายพร้อมไหมยัง
มาแล้วครับ
น้องแล้ว ปั๊มเลยครับปั๊มเลยปั๊มเลยโอ้โหยิงยิงอย่างนั้นแหละโอ้โห ปืนของพี่นายแรงมาก ไหนคุณโอ้ โอ้โห โอ้โห โอ้โหพี่ดีก็ได้แล้วยิงมันเลยเด็กๆยิงเลยโอ้ โอ้ เฮ้ยยิงมันเลย ยิงมันเลยเด็กๆโอ้โหโอ้โห
นี่น่ะ
โอ้โห
กินตัว
นี่สปอนแมน นี่ เด็กๆเจ้าสปอนแมนมันไปแล้วเย้
เย้ เราไปเล่นน้ำกัน
โอ้โห ในที่สุดนะพวกเรารวมพลังกันต่อสู้กับสปอนแมนเราก็ชนะจนได้เย้ งั้นเราไปเล่นน้ำกันต่อเลยดีกว่า
เราไปขี่เรือกัน
ไปขี่เรือ
มาเด็กๆมาขี่เรือกันดีกว่า
ขี่เรือนะ พร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วสตาร์ทเครื่องนะบุนบุนบุ
บังคับคุณบังคับขวาซ้าย
นบุนเรือเลี้ยวซ้ายเรือเลี้ยวซ้าย เรือเลี้ยวขวาเรือเลี้ยวขวา เรือตรงเรือตรง
ตรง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 
เรือขึ้นเนินเรือขึ้นเนินดึง เรือลงเนินเรือลงเนิน เรือเลี้ยวซ้ายโอ้ เรือเลี้ยวซ้ายโอ้โห โอ้โห เลี้ยวแรงเกินไปตกน้ำกันไปหมดเลย นะนั่งดีๆนะ
เรือยังไม่ได้สตาร์ทเลย
สตาร์ทบึ้นบึ้น เรือเลี้ยวซ้าย เรือเลี้ยวขวา เรือเลี้ยวซ้าย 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 พี่ดีพี่ดีไหนใครทำท่าปลาดาวได้ไหนทำโชว์หน่อยพี่ดีทำท่าปลาดาวได้ใช่ไหมไหนพี่ดีโชว์ท่าปลาดาว โอ้โห
งั้นเรามาทำท่าปลาดาวแข่งกันดีไหมป๊าป๊า
ใครจะทำได้นานกว่ากันนะโอ้พี่นายก็ทำได้ท่าปลาดาว
มา ใช่แล้วโอ้โห
ปลาดา วปลาดาวเดี๋ยวจะโอ้จมแล้วจมแล้วปลาดาว
ปลาน้ำพุปลาน้ำพุ เรามาแข่งกันดีกว่าให้ป๊าป๊านับ
ปลาดาวจมแล้ว 1 2 3ปลาดาว โอ้มีคนปลาดาวนอนคว่ำด้วย ใช่เหรอไม่ใช่เหรอ โอ้โห ทุกคนนอนท่าปลาดาวกันหมดเลยอ่ะ มีขุนเขาที่ทำท่าหมาน้อยตกน้ำอยู่คนเดียว โอ้โหนอนสบายเลย ทางนั้นคลิปนี้นะพวกเราก็ขอตัวให้เด็กๆไปเล่นน้ำกันก่อนละกันนะ
คลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่การแสดงนะคะมิสเตอร์สปอนแมน
ไม่
ไม่มีจริงนะ
จริง ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราในคลิปต่อไปด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติด ฝากกดติดตามในช่องหนูดีทีวีตรงนี้นะคะสวัสดีครับ บ๊ายบาย